เย้
อลันค่ะ
กลับมาแล้วค่ะทุกคนกับคอนเทนต์สาววายสมองไหล reaction
Action
วันนี้เราจะไม่ได้มา react ในส่วนของตัว เอ็ม วี หรือว่าตัว Performance แต่อย่างใด แต่เราจะมา react ซ้อน react
ซ้อน react ไปอีก
เออเราจะมา reaction นะคะ น้องๆวง BUS นะคะ กับการ reaction BUS Liar Official เอ็ม
เอ็ม ว
วี
ใชี
เย่ ้ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
Let's go.
เมนพี่อลันกับมาร์คคริสค่ะ ชอบเลยมีแย่งเมนกูเลย
นี่พี่อลันโอ้ยใส่หมวกนี้พอดีเลยมึง
โอ้เขาดู premiere เลยอะ
อุ้ยมาแล้ว
คอปเปอร์เกาะพิมพ์ช่ำ
พิมโซ่
อืม
ป้ายที่จริงใจ
เขาไม่รู้เขาจะโฟกัสใครดีเขาโฟกัสพี่อลัน
มาคิดกูตื่นยองก่อน
อะไรที่ผมต่อยเขาเมื่อกี้ผมได้อะไรมาคุณไม่รู้เหรอ
ได้กุญแจไงดิคี มาแล้วค่ะ
โย่ ยอย
พี่หาคือตั้งใจดูมาก
รับได้ไงวะเนี่ย
ตรงกลางไง
อุ้ยเมื่อกี้ดีมาก โดนแล้วปุ๊บไปกันต่อ
นี่นี่นี่จังหวะที่กูงงปึ้ง มาได้ไงอ่ะ
เขาจะถามมาได้ไง
อุ้ยเขามองตากัน
ต่อยแล้วต่อยก็
ไข่กินคอปเปอร์
เอาแล้วจะปีนแล้วจะปีนแล้วเพลงไม่ได้ ปีนแล้ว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 
โคตรเท่อะ คือหล่อเท่อะ
นกฟีนิกซ์
มือโหดจัดอะเคยนี่ยังไม่แม่นขนาดนี้เลย
ว้าย
Listen.
ทำอะไรเนี่ยไม่เขา
พี่อลันนิ่งมากอลันมั่นใจมาก
จริง
อันนี้หลบไปอยู่
กูเขินอ่ะ
พี่นันเม้มปากช่
เฮ้ยแกทำดูพี่อลันทำหน้า ก็เหอะขอร้องมึงดูมึงดูพี่อลันทำหน้ามึงดูพี่อลันทำหน้า
อันน่าจะ
ดูพี่อลัน
ทำอะไรเนี่ยไม่เขาก็ตามเราไม่เจอเขาตามเราไม่เจอจริงเขาหาเราไม่เจอ อันนี้หลบไปอยู่
ำคือลิปมันต้องเข้าเลยวะ
เขาเดินอยู่ด้านล่างนะไอ้เหี้ย
คือหล่อเท่มากคือเท่มากเลยอ่ะ
ชอบหน้าจั๋งธีร์เขาดูตั้งใจมากเลยเขาดูอินอะ
อุ้ยเอ้ยเอ้ยหล่อเฮ้ยนะเนาะนี่โดนตามโดนตาม
พี่มาคิดกูยังไม่ตื่นแน่เลยกูว่า
เขาตั้งใจ
เฮ้ยช่วยถือได้ไงอ่ะใครก็หนีหนีนี่หาไม่เจอปุ๊บงงดิ
ใครไปช่วยหนูคะพี่ไทยบอกเขาไป
โอ้โหโยโยเฮ
ไทยใส่ใหญ่อะ
เยะ
เอวเอวเอวดึงดึงดึงโป๊ะ
เอ้ยเอเอ
อุ้ยหล่ออ่ะโคตรดีฮะ
นี่ค่ะ
ดีอะค่ะ
ปึ้ง
โดนจับกุม
พี่เน็กมาแล้วเนี่ย
ใช่เด็กเด่น
อันนี้ยังไม่ใช่
นี่ถ่ายก่อนผมโคตรหล่อไปหมดเลยทำหล่นทำไงเออโอ้ย
เต๋ย
มาละเด็กเด่น
ไหนกล้วยตุ๋ยกล้วยตุ๋ยนิ่งมากคือเน็กหล่อมาก
เปอร์ดีมาก
วิ่งวิ่งวิ่ง
เปอร์มันดีมาก
กระ
มาแล้ว
สวยว่ะ
สวยว่ะดูพี่มาคิดออกมาพิมพ์บอกสวยว่ะ
เอวผิว
เอวผิว
อันนี้คืออะไรหาไม่เจออันนี้เขาหาไม่เจอไงนี่อาจจะห้องเปิดต้องไปไล่ดูหลายรอบมาก
Who is real liar?
ใช่อุ้ย
เออเออโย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 
บอกเลยเต้นแบบเต้นสับสับเต้นสับหมูอ่ะเลยหัวคือแบบหมุนแล้วอ่ะนี่จังก็ไหนวะใส่แว่นนอนครับพี่แว่นคนใจที่สุดมาแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
ยา
เนี่ยมีอยู่สามคนนี่แหละที่กระโดดกระเด้งอะ
งงดิงงดิแบบนี้ป่ะ
ก็ยังโดนล็อกอยู่นะแล้วพวกยูไปไหนกัน
โคตรคิวคิวอ่ะคิวคิวจริงผมหลอกคุณฮะถ้าไม่เหมือนเมื่อกี้แบบได้เลย
กระเอะตัวเองเฮ้ยพี่มาร์คคริสกูเป็นลูกค้ากูรักตายเลยนะเนี่ย
จริง
ก่อนเลยนอนก่อนเลย
ถือเนสลีเลยอ่ะ
เนทลู่เลยอ่ะ
ก็ลองเข้าสิ
เนล่าเลยอ่ะ
แอบไปนี่ไว้แล้วแบบอีฟอีฟอ๋อคือพูดพูดได้พูดได้เหรอ
เออจำได้แต่ก่อนเพื่อนสาบานกันแล้วแบบบอกว่า
I know
อะไร
ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกรอบ
อยากไปดูแบบเขาเรียกอะไรดูให้มันแบบละเอียดนะ
ต้องไปนั่งดู
ต้องไปนั่งดูหลายๆรอบเลยอะ
แต่ดูเขาหล่อมากเลย
หล่อมากหล่อมากเมื่อกี้
เขาจะเต้นแล้ว
ขอขออึ้งในความหล่อ
เขาจะ on stage แล้ว
คือชอบอะไรตอนสุดท้ายในความหล่อ
ผมชอบสี
สีทุกมี
ทุกมีเลย
ผมชอบตั้งแต่แบบชอบตั้งแต่ที่เห็นบ้านอะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามัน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 เป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าตอนตอนที่ถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็พอไปเห็นแบบเห็นแบบเห็นทุกอย่างสีอะไรด้วย มันเข้ากับกับคุกมากนั่นแหละ
ครับผมผมชอบเรื่องราวของ เอ็ม วี นี้ครับ
เปิดพูดแล้ว
รู้สึกว่า
โอ้ยโต
เปิดมา
ย
น่าสงสัยว่าเออมันมัน
สีโขย
ชอบตอนส่งกุญแจครับซีนนั้นเราถ่ายกันนานมาก
หยิบกุญแจแล้วมันขึ้นมาเลย
ใช่ที่นั่น
เก่ง
จริงแบบ impossible มากอะ
คือเขาให้กันบ้านผมเนี่ยผมก็ต้องแบบซ้อมล่วงหน้า
นั่งดอกกุญแจคืนเลย
ก็เพื่อนซ้อมเต้นเนี่ยผมก็นั่งเหยียบกุญแจไปยีดองไปไป
ครับผมชอบ เอ็ม วี นี้มาก รู้สึกว่าดูเหมาะกับการที่เป็นเพลงเพิร์ฟของพวกเราจริง ๆ เพราะว่าเหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็มีเพลงเต้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันดูแบบเน้น story อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่ารอบนี้เหมือนมันมี part เต้นแทรกๆเข้าไปเยอะกว่าปกติสำหรับผมใช่ ก็เลยรู้สึกว่า
เอามือกุมมันไว้
ก็ เป็นเอ็ม วี ที่แตกต่างจากที่ผ่านมาดี
นะ
แล้วก็
มุมไม่ให้
คือมันแตกต่างด้วย mood and tone
ปกติใน เอ็ม วี BUS หลายๆตัวจะมีความสดใส
กูจะบ้า
เออ มีความแสงแดดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า
ใช่จริงๆเขามือกุมมุมเอาไว้ไม่ให้หัวพี่มาคิดโดน
เหมือนแบบมันไม่ได้เห็นปก
จริงๆค่ะทุกคน
แล้วก็มันไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็น BUS ในเวอร์ชันเนี้ยแบบแบบเนี้ยครับ ที่มันจะมีความแบบความลึกลับอะไรเงี้ย dark
ดุดัน
เขาอยากพูดมากอ่ะ
ซีนที่หลังจากที่ไปต่อย
สองคนอะ
พี่เขาชื่อพี่พี่ไม่ใช่พี่ดิพี่จับมา
พี่ผู้คุม
พี่ผู้คุมอ่ะแล้วแล้วพอไปต่อยเสร็จใช่ไหมพอเดินเดินจากมันทีแล้วแบบข้ามกุญแจได้อะอันนั้นคือคือ
เข้ามาตอนไหนวะ
คือแบบคือเก่งจัดเลยอ่ะ
ไม่แล้วพี่พี่ฮันรู้ไหมว่าเราไปได้กุญแจมาจากตอนไหนคือ
ตอนตอน
ต้นทักไง
สะบัดเดียวของพี่มาคือได้กุญแจเลยเก่งมาก
เก่งมากเห็นตัวโดนแวบเดียวเลย
ไม่คือจริงพี่เขายื่นให้ไหมหรอ
ไม่ไม่ยื่นใครจะมายื่นให้เป็นผู้คุม
หลังกล้องเลยหลังกล้องอ่ะ
หลังกล้องเขาไม่ได้ยื่นหลังหลังกล้องอ่ะได้ไม่หลังกล้องอ่ะได้มาแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเอา
หนูไม่รู้เหรอลูก
แต่ว่าอันนั้นอ่ะอันนั้นดูเก่งจริง
เขาไปดูเบื้องหลัง
มันดูหนังเลยอันนั้นอ่ะ
มันคือมันคือ
มึงก็โง่เชื่อเขาเนาะกูขอยืมคำพูดพี่จิงหน้าเลย
กุญแจเขาอยู่ที่ตรงเนี้ยคืออะไรวะกระเป๋ากระเป๋าคือคือผมฟาดอย่างเงี้ยไม่ได้หยิบเลยนะทำมืออย่างเงี้ยได้กุญแจเลย
เอออยู่ที่ปากอ่ะ
ใช่ไปอยู่ที่ปาก
ที่ปากเนี่ย
คือเท่มาก
ก็ไปดูใน
มายากลอะ
ผมหน้ากล้องอย่างไรเท่อย่างนี้ทำไม
แล้วตัวเท่จริงแบบเหมือนผมดูแบบดูหนังอ่ะ
อืมก็ดูเป็นหนังอยู่
แล้วแล้วแล้วผมว่าเสนอเนี่ยผมชอบเหมือนกันตอนที่แบบพอพีเดินผ่านทีละคนอ่ะ
อ่า
มันแบบมันมีความแบบเห็นเห็น character หรือว่าเห็นแบบ
ใช่ใช่
เห็นแบบวิธีการว่าแบบแต่ละคนมันรู้อยู่แล้วแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นตามอะไรเงี้ยใช่
อ่าชอบชอบ inner ครับ รู้สึกว่าเพลง BUS ก่อนๆหน้านี้มันมันเหมือนแบบว่าเราไม่ไม่เคยมา way นี้มาก่อน way
หยุด
ดันตาเหี่ยวตาจิก
แกทำอะไร
ตาเหี่ยวตาจิก
กล้องแตกอะไรเงี้ยฮะแบบคือรู้สึกว่ามัน
แก
มัน
หยุด
way นึงที่เราอยากแบบทำมานานแล้วอะไรเงี้ยถ้าล่าสุดที่รู้สึกว่าเคยได้ทำ
เขาซูมมาลันค่ะ
อะไรอย่างงี้ป่ะ
รายการ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าไปสปอต
นี่แหละต้องเจอเราแล้วล่ะ
ว้ายเอ็มเขาดาวเหรอ
เดย์เป็น BUS ละเราก็แบบ
Seven
ได้มาลอง
Eight Nine
กลับมาลองอะไรอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ค่อยๆโตใช่ แล้วก็อยากพูดถึง
มาคิดตื่นหรือยัง
ชอบมาก
จริง
แรปเปอร์รู้สึกว่าเหมือน
จริงนี่ก็ชอบ part แรปเปอร์เหมือนกัน
เขาแบบเหมือนเป็นแก๊งอะไรไม่รู้ที่แบบมาด้วยกันแล้วโคตรเท่
ใช่
แล้วมันเปลี่ยน mood เพลงไปเลยเนาะ
อะไรแก๊
มันมีความแบบ
ที่แบบสุดยอดมาก อย่างตอนแรกที่เราเต้นคือที่มันมีมุมกล้องวงจรปิดอันนั้นผมไม่รู้ว่าเขาถ่ายตอนไหนนะแต่ว่า
เออแต่ก็ชอบมีการเป็นมุมกล้องวงจรปิด
ร่างทรง
การ cut ที่แบบว่าโยนกุญแจเข้าไปแล้วกลายเป็นท่อนฮุกเลยนะผมชอบมาก
โยนแล้ว
แบบใช่พอมันเข้าแล้วมันกลายเป็นฮุกแล้วมันแบบว้าว
เก่งเนื้อเปอร์นี่เก่งมากคือ
เออเปอร์นี่เก่งหลายรอบแล้วนะ
ไม่ได้ไข่นะคะ
เปอร์นี่เก่งมากเลยนะ
แก
พิมเปอร์
ปลาฝึกปลาปลากุญแจเหรอครับ
ตั้งแต่ได้เป็นสาววายก็เป็นสมองไหลต่อไป
ชอบชอบอันนี้ด้วยชอบที่ความแบบว่าเหมือนเหมือนเราดูหนังดูหนังหนึ่งเรื่องที่มันมีเนื้อเรื่องของมันแล้วก็มีแบบเพลงประกอบอะไรอย่างนั้นมันแบบมี story ให้น่าติดตามอะเหมือนมันจะมีภาคสองได้อะอะไรอย่างนั้น
ว้าย
งั้นแก spoil
comeback หน้าหรือเปล่า
เออ
Money Heist Money Heist Catch Me If You Can อะไรอย่างเงี้ย
If you can
ในทีวี
ไอ้โยนไพ่อะ
ใช่ใช่ใช่
เออเคยดูด้วยเหรอ
ดู
ดูดิครับแหมผมมีภาพยนตร์นะครับนี่
กัดกันแล้วพิมเปอร์
ช่วงที่ดูนี่หลับไหม
ช่วงช่วงดู
เฮ้ยมันงงอย่างเงี้ย
พูดดีเดี๋ยวเขารู้
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
พี่พี่ตั้งเขาเก่งเรื่องมุมกล้องแบบว่าตอนเข้าฮุกสองเขาเรียกว่าแบบเวลาเขาเอียงกล้องเข้าอะไรเงี้ย
เฟรมมันต้องเป๊ะใช่ไหมล่ะ
อืม
ตอนนี้สองรอบอ่ะ
Yeah มันเรียกว่าเอ่อ Dutch angle
นี่
เวลาแบบว่าเฟรมเอียงๆมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ uncomfortable รู้สึกแบบว่า
เขาชอบอะอยากได้ครูแบบสอนภาษาอังกฤษ
ไม่ค่อยสบายนิดนึงรู้สึกรู้สึกว่ามันเหมาะกับเพลงนี้
หนูโง่ภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ใช่
สอนหนูได้ไหมคะ
เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเต้น
อาจารย์สาธิตค่ะ เดี๋ยวกูเบิกตัวให้
ที่เป็นชุดเราพี่ตั้งก็อยู่กับเรา
กูจะเอาครูอลัน
แบกกล้องไปด้วยแล้วก็อยู่กับเราไปด้วย
มึงบาสค่ะ มึงเอาให้ได้เกินสิบคะแนนก่อนนะจากสี่สิบคะแนนนะ
ตอนที่เราเต้นเต้นไอ้ part สุดท้าย
น่ารักเนอะ
พี่ตั้งก็อยู่กับเรา
เขาโหดมาก
มีใครได้น้อยกว่ามึงไหมกูอยากรู้
ไม่มี
โอเคเข้าใจละ
ก็คือก็คือแบ่งแล้วแบบอีกหลาย take มากเลยนะครับ
แต่แบบ
ไม่ได้
เท่มากอะพอ
เลยต้องการพี่อลัน
หยุด
เท่จัด
แต่กูเอามาคิสเอง
เออมาคริสเขาก็ตรงแบบอเมริกันบอย
หนูก็ชอบมาก่อนอ่ะ หนูเมนพี่มาร์คคริสกับพี่อลันมาก่อนพวกพี่อีกนะคะ
ภาพข้างหลังที่มีตาคนหรือว่าแบบหรือแบบหลายๆอย่างที่แบบเออมันมีความแบบว่าเหมือนทุกๆอย่างที่ที่ที่อยู่ใน prop ใน scene หรือว่าเออใน เอ็ม วี อ่ะคือเหมือนเขาพี่เขาคิดไปแล้วมันแบบเออลิงก์กับในในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันแบบชอบชอบไปหาเหมือนตอนที่ เอ็ม วี เพลง
บัสฟ้า
บาบาบาเซเว่นที่แบบมีฮอบัส
ทีมกำลังใจ
อะไรเงี้ย ชอบไปดูอะไรเงี้ยว่าเหมือน เอ็ม วี เนี่ยมีหลายๆอย่างให้เราแบบไปดูได้
ที่ดูมาเห็นอะไรบ้างครับ
ที่ดูมาคือเห็นความหล่ออะไรเงี้ย
ว้า หนูก็เห็น
ของอลัน
ไม่เห็นแบบตาตาคนที่อยู่ใน
คนเดียวเลย มีสิบสองคนมึงเห็นพี่อลันคนเดียวเลย
รู้สึกว่าแบบมันมันมันดูแบบว่าน่ารักดี เออ
แค่ความน่ารักของใครคะ
คือเหมือนเออ
น่ารักเหรอ
หน้ามองนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
เน็กพูดไปหรือยัง
ยังเลย มีใครยื่นบทให้เน็กเอเอด้วยค่ะ
จริง
กิกกี้คือลูกสมุนลูกสมุนนะเขาเรียกว่ากิกกี้กิกกี้เลยแบบ
กิกกี้
ใช่คือการแต่งตัวหรืออะไรอย่างมันก็เหมือนกันแต่ละคนแบบมีมีมี character ของตัวเอง
เอ็นดูเน็ก
จริงก็รู้สึกว่าชอบหลายอย่างเลยเหมือนที่แบบเหมือนที่เพื่อนพูดเลยเราก็เดี๋ยวพูดเรื่อง transition ละกันรู้สึกว่า
จริงค่ะหนูก็ชอบเหมือนกัน
ตั้งแต่พีมแย่งกุญแจมา
ใช่หนูก็ชอบชอบที่
ส่งต่อไปเรื่อยๆส่งให้เพื่อนแบบเห็นเราเห็นแบบ background เห็นแบบ
อืม
lie detector อะไร
หนูก็จะพูดคำนี้นะคะ
แล้วก็แบบเปอร์โยนกุญแจ
แกแกเหมาะกับมาคริสต์มาสเลย
ไปเต้นไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันเป็นการ transition ที่แบบน่าสนใจแล้วก็แล้วก็ชอบที่แบบเราปลดกุญแจแล้วแล้วเราออกไปข้างนอกแล้วตอนสุดท้ายเราทั้งคู่มาตรวจอะเราแบบ
เออแอบหอมนะคะ
ที่เดิม
คนหลายอะไรจัง
ความความจริงที่พี่มาก็ลบกุญแจในทวิตเตอร์
เหมือนหางหมาที่มัน
มาล็อกอยู่
ใช่จริงๆผม
พี่จินบุ๊กเริ่มนั่งขัดสมาธิแล้วดูดิ
คือบอกเลยว่าไอ้พวงไอ้พวงกุญแจไอ้ทุกแรข้อมืออะไม่ใช่แบบแค่น้องชายนะที่พลาสติกอันนี้เป็นเหล็กจริง
อันนี้คือล็อกจริง
อันนี้คือล็อกจริง
ของจริงพี่
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราเรามีใน behind the scene ที่แบบ
อุ้ยรอดูเลย behind the scene
แล้วผมเอว่ายังไงนะครับ
เขาผมก็รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้นะครับแบบดีมากชอบมาก
เออของเอได้พูดละ
กับทีมมันคิดมาดีมาก
จริงจริงจริงแบบว่าเขาคิดทุกอย่างมาดีมากแล้วก็เป็นแบบ เอ็ม วี แรกที่ที่แบบได้เห็น perform เยอะมากแบบเอาจริง perform น่าจะเกินแบบเกือบจะครึ่ง เอ็ม วี เลยแบบ
อืม
แบบเป็น เอ็ม วี ที่แบบ perform เกิน
เพลงนี้โชว์ perform
ซึ่งเห็นว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบเพลงแรกที่โชว์
แล้วเป็นเกียรติมากที่ไปถ่ายที่สะพานพิษณุโลก
ซึ่งผมชอบ
จริงเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงเป็น เอ็ม วี ที่โชว์
พูดไปเรื่อย
ได้ดีมาก
ฉันพูดไปเรื่อย
จริงเหรอ
กูก็โง่เชื่อ
แต่ว่าตอนไหนนี่ทุกคนต้องรอครับ
แม่น้ำแคว
ผมว่าคงไม่นานหรอกเพราะเดี๋ยวมันปล่อยมา
ใช่เราตัดต่อนิดนึงนะครับ
แล้วตอนนี้
รู้สึกว่ามันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าค้นหาก็คือเราเราจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยทุกคนโดนจับมาแล้วแล้วเหมือนกับว่าเราก็แบบก่อกบฏ
ชีฟังทุกคนเลยนะ
ใช่ชีคนดีไงพี่มาร์ค
แต่ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยผมอะส่วนตัวแล้วกันผมอะสงสัยว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไมแบบทุกคน
นี่ คู่หนึ่ง
ถึงกลับมาแบบอยู่ใน
ตอนนี้เรากำลังซูมที่ทีมเปอร์แล้วก็ทีมไทยอยู่นะคะ
แล้วการที่
เอ้ย
แต่ว่า
เปอร์
first shot เราเราซูมไปที่พี่อลัน
Who is real liar
ช่วงนี้เราก็จะแบบ
ความจริง
สายตาจับจ้องที่เวลาพิเศษ
ทุกคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่พี่คุณคนเดียวที่ทำ
จับที่มาร์คคิดแล้วก็พี่เปอร์คนเดียว
สัญลักษณ์นั้นไว้ ผมเลยรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยเรียกพีเปอร์
อ้ายดูเท่โนดูเหล่ท่อมากเลยอ่ะ
เอ็ม วี นี้กลายเป็นพีเปอร์
พี่เปอร์อ่ะ
การไล่ล่าทั้งหมดที่ออกมามันคือมันคือสิ่งที่คิดไปเอง
พี่เปอร์มึงมึงมันได้นะ
หรือเปล่า
ใช่พีเปอร์ของน้องโตโน
สร้างพลังค้นหา
ยายมาร์คคิด
อย่างสุดท้ายเนี่ยเลยก็คือเรามีสองลุค ลุคแรกทุกคนได้เห็นไปแล้วแต่ว่าอีกลุคนึงคือลุคที่เรา
บล็อกแบ็ค
อ่าเปลี่ยนเป็นแบบชุดขาวดำ
อ่า
นะฮะ
แค่นั่งถูขวดน้ำอะมันยัง
ลองไปดูกันได้ว่าแต่ละคน
กินน้ำอะ
กินน้ำกินน้ำ
ช่วงช่วง
คือโชว์สปอนซะหน่อย
แบบเดือดเดือดมาก
เดือดเช้าแล้ว
ใช่ถึง
คือลูกค้าส่งซิกมามาคิดกินน้ำด่วน
เป็นที่สุด
มันถึงช่วง peak ละ
จริงๆเป็นคิวในนี่แหละเราเลยถ่ายเช้า
เราถ่ายเสร็จซีนนั้นเสร็จปุ๊บว่าเขาก็ตะโกนว่าปิดกล้อง
ปิดกล้องแล้วแบบโอ้โห
จริงเหรอ
แล้ววันนั้นเกิดพี่รันด้วยวันนั้นเกิดพี่รันด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปดูด้วยไปหาในทีมตอนนั้นอ่ะ
แล้วเพลงเพลงนี้ขึ้นมาในหัวเลย
โอ้ย looking
พี่อลันโตแล้วนะคะ
คือ
มันเกิดพี่อลัน
เลย
ว่าตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นใช่ไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วมันสวยงาม
มันเป็นคิว night แหละ
แล้วเราก็จะห่างกันสองปีแล้วอะไร
แต่หนูเท่ากับพี่อลันเลยค่ะ
ใช่เรารักกัน
แก่กันเด็ก
แก่กว่ากูค่ะ
ให้ center ฝากหน่อยไหม center
ก็ฝาก เอ็ม วี นะครับ เพลงซิงเกิลห้าของพวกเรานะครับเพลง
ซิงเกิลห้า
เพลงนี้ก็เป็น BUS ในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจจริงๆในการที่แบบซ้อมเต้นซ้อมอะไรเป็นสิ่งใหม่ๆด้วยที่แบบว่า
พี่จิวพูดไปแล้วเหรอ
เพื่อนๆได้ทำได้แบบได้แสดงอะไรที่มันมีความ cinematic หรือว่าอะไรที่มันแบบใช้ inner มากๆก็เพลงนี้สนุกมากๆพวกเราสนุกมากกับ inner ที่พวกเราได้ perform ไปก็อยากให้
ฉันก็ไม่ใช่คนดีแต่เพราะเจอเธอฉันดูดีทันที
เฮ้ เฮ้ยรักตาเราผ่านไปหนึ่งวัน
เออไม่แต่ว่าเขาจำติดหูจริง
อย่างเรื่องครับของ
ตอนที่อะไรกูชอบเพราะจังหวะ beat มันได้
ชอบพี่อลันกูขึ้นมาทันที
ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด
กดกระดิ่ง
แรงมากค่ะพี่เปอร์อ่ะ
คือพิมพ์เออพิมพ์วะคือภูขาวมาก
กว่าละอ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 ะก็ฝากทุกคนไป stream เพลง Liar ของ BUS ด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือโหจะบอกว่ายอดวิวดีมากเนาะฝากดูทั้งตัว เอ็ม วี แล้วก็ตัว stage ด้วยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น stage ไหนก็ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะทุกคนเพลงต่อไปเราก็หวังว่าอุ้ยจะได้เห็น stage ที่มันแบบจึ้งๆ เอ็ม วี จึ้งๆอีกนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ จากคอนเทนต์ของพวกเราเนาะจะดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย
รักบัสเยอะๆนะ
จ
จบ